ครับพี่น้อง ฝนตกตกเบิดมือนะครับ ฝนตกบนมือบานี้ ช่วงบ่ายๆแดดออก Winya กสิ ออกไปตลาดนะครับ ไปเบิ่งน้ำ แถวตลาดแถวเขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำบ่ฝนตกหลายๆปานนี้เนาะครับได้สองสามมือมาแล้ว สิเริ่มพี่ละเริ่มคลิปจากบ้านนี่แหละครับ ออกไปเลยออกจากบ้านนี่ละ ออกไปเลยครับไป ไปเบิ่งดู ว่าเป็นยังไงแล้วก็หนถนนหนทางแถวบ้านมันเป็นยังไงแน่ หลังจากฝนตกแห้งๆแบบเนี้ย พูดนะครับ <laughs> นะครับถนนบ้าน Winya ก็แห้ง เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเหมือนโลกพระจันทร์นะครับ บ้านคนเที่ยวว้ายจังไหนมันอุบาทแต่หลุมบ่อนี่ นะครับ โอ้ฝากผู้เกี่ยวข้องในเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ดูแลกันนะ หมู่บ้านไหนที่ พัฒนาก็คือความ พัฒนาสามัคคีเขาเอิ้นนะครับเนาะ ครับ มามา เนี่ย แต่ว่าถนนตรงนี้ผันงามอยู่เด้ถนนเขาลงไปบ้าน Winya แล้วโอ้ย เหมือนโลกพระจันทร์นะรถพี่น้องอ่ะบ่ว่ากันพี่น้องไป เขาจอสิบ่ ท่านมีงบประมาณให้ได้บ่ ครับ เนี่ยช่วงนี้ก็ยัง งามอยู่นะครับช่วงนี้ดีอยู่ ครับ นี่เห็นปะ มันสิมีจากช่วงเข้ามาบ้านเนี่ยมาศาลากลางบ้านมานี่แหละครับมาโดมมานี่แหละเขาเจ้าก็เทอยู่ นะครับมันก็ธรรมดานะครับเนาะ ปีงบประมาณต่างๆเนาะ ครับ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดก็สิสร้างกันต่อไปนะอ่ะนี่เดี๋ยวบ้าน Winya เด้อครับเด้อ ออกจากบ้านแล้วบ้านนี้ครับ ออกจากบ้านอาลานแล้วเบิ่งดูเป็นหลุมเป็นบ่อ นี่เบิ่งดูน้ำขังเขาเจาะไอ้แจ๊อยู่นี่ <laughs> โอ้น้ำเนาะ พาไปติดตามเบิ่งถนนออกจากบ้าน วัวหน้าน้ำ พวนหัวน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ขับเบิ่งเอารถ ทางออกจากบ้านเขาบ้าน บ้านท่านเป็นคือบ้าน Winya บ่เป็นจังซี่บ่ครับเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้บ่ นะครับ คุณน่ะเห็นบ่ ดูสุดโทรม พังก็มีน้ำขังก็ย้อน เอ้ยเทคอนกรีตอยู่ในน้ำคือขังคอนกรีตไว้พี่น้อง แม่นบ่เป็นคือบ้าน Winya บ่เนี่ยเบิ่งดูนี่นะ คอนกรีตแต่น้ำขังคอนกรีตไหมครับมัน จังใดหรือมัน สูตรใดนะเขาเจ้าเฮ็ดเนาะมันจะให้อ้อยให้มันล่ะครับแถวนี้บ้าน Winya ก็ได้เนี่ย นะให้อ้อยให้มันเต็มเบิดนั่นละ นะครับผลมันจึงพึ่งมัน Winya ได้บ่จึงพึ่งงามๆบ่บ่แม่นของผู้ใดเด้ เนี่ยเบิ่งดูเนี่ยถนนบ้าน Winya เห็นบ่เนี่ย โอ้ บ่แม่นมันมาจากประจานบ้านเจ้าของดอกเด้อ นะครับ เอออยากถามว่าพี่น้องเป็นคือบ้าน Winya บ่ถนนคอนกรีตแต่น้ำขังถนนเนี่ย นะครับ ทงไห้ทงหน้ามีแต่หญ้าดอกพี่น้อง ไห้หน้าสาโทก็ได้เบิ่งดูนี่ นะ มีแต่หญ้าครับ แดงจึงครึ่งอยู่ อืมเอาบ่ว่ากันพี่น้อง เกษตรกรเกษตรกร เป็นไปเหนือก็นั่นคงสิยากนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาต่อไป นะครับ เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าแล้วนี่ตินะครับเฮ็ดจั่งใดเนาะ งมๆเงยๆยกหนักๆก็สิ ได้อยู่บ่ผู้เฒ่าสิเลโตนจ้ะ แล้วก็ยกหนักแน่ตัดหญ้าแน่ กลับมาโอดโอยผู้เฒ่าก็ได้เลยตะลนศาสตร์อยู่ นะครับอ่ะออกมาถนน เส้นหลักๆนะครับเส้นหลักๆที่มาในหมู่บ้านผ่านแต่ละตำบล ไปตำบลแล้วนะครับ ออกจากบ้าน Winya เลี้ยวขวามาทางพี่ละมุ่งหน้าไปเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นละ เนาะสิพาไปติดตามเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์น้ำฝนตกดูๆ ตกเลี่ยงกันอยู่สองสามมื้อเป็นอาทิตย์พุ่นละตกแบบมืดฟ้ามัวดินเลย จะฮู้ว่าน้ำมันหลายบ่นะครับเนาะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มันขึ้นบ่ ถ้าพี่น้องติดตามคลิป Winya คลิปอ่าที่ไปอำเภอโนนสังนะครับที่ตามเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อยู่ อำเภอโนนสังนั้นบ่ฮู้ว่า พี่น้องได้ติดตามบ่น้อ นะครับ น้ำบ่มีเลยน้ำอำเภอโนนสังนะครับ แปลนไม่ลาย นะครับเนาะ แปลนไม่ลายเลย มีแต่ไฮ่นาสาโทเขาเจ้านั่นล่ะ นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไป ติดตามเบิ่งนะครับเด้อติดตามเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะฝนตก บักแห้งอยู่ รวมอาทิตย์ก็ว่าได้คือว่า สองสามมื้อที่ผ่านมามันเป็นฝนลิ้นไหมครับลิ้นสังแสะสังแสะเบิดมื้อ บาดแห้งบาดบ่อไหม Winya บ่ฮู้ว่า น้ำมันสิเพิ่มขึ้นหลายปานน้อยปานหลายเนาะ เพิ่มขึ้นหลายหรือขึ้นน้อยส่ำใดเนาะ เขาว่าปีนี้น้ำสิหลายอีก คนแถวบ้านได้กู้มันหนีน้ำอยู่เดี๋ยวนี้เขาจะว่ามีการระบายน้ำ Winya ไปเบิ่งน้ำคือบ่มีซั่นเด้อยู่เขื่อนคือสิ ระบายน้ำซะเด้อเนี่ย Winya ยังงงๆอยู่นะครับสิมีน้ำให้ระบายอยู่บ่เพราะว่าเขาเว้ามานะครับข้อมูล Winya บ่ทันมีนะครับข้อมูลบ่ทันมีเพราะว่ามาก็เลยบอกตาม ไปพิสูจน์กันดีกว่านะพี่น้อง ไปพิสูจน์กันเบิ่งว่าน้ำมันมีแท้บ่มีหลายแท้บ่นะครับ เนี่ยแหละหนทางออกจากบ้าน Winya มาถนนดีเรียบเลยเด้นะครับยกเว้นที่บ้านอย่างเดียวพี่น้องคอยก็ได้เอ้าโอ้เสียงผู้ใดไอควักควักข้างหลังวะหลายใหญ่เด้อหลายใหญ่เดี๋ยวปูถ่ายคลิปจะเข้ากันเด้อนะครับร้านน้อยมานำครับร้านน้อยมานำให้เบิ่งหัวถนนทางแถวบ้าน Winya เป็นยังไงเลี่ยมเลยเด้ครับอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาถึงเบิดแล้วนะครับสวยงามนะครับนะผมเห็นภูเขาจึงพึ่งอยู่ข้างในทุกคนครับภูเขาจึงพึ่งอยู่เพิ่นละอ่าลาดยางงามอาดลาดเลยพี่น้องเออโอ้เขาถนนสายหลักเลยพี่น้องนะเบิ่งดูร้านค้าร้านขายเปลี่ยนแปลงไปเบิดเลยพี่น้องเห็นบ่คุณนะเห็นบ่นะครับคุณนะเห็นบ่ร้านค้าร้านขายปรับปรุงนะครับเฮ็ดรองรับนักท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะก็เลยมีหม่องเที่ยวหลายๆเนาะเขื่อนอุบลรัตน์นี่หลายหม่องครับแหล่งร้านอาหารที่อร่อยแหล่งเที่ยวล่องแพต่างๆนะพี่น้องนะหลายเลยแหละครับหม่องท่องเที่ยวแถวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ทางถนนสายหลักระหว่างอำเภอน้ำพองกับอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นี่เด้อนี่สวยงามอารามชามแบบนี้แหละพี่น้องเป็นจังซี่ละสวยงามแบบนี้เลยเนาะครับโอ้ยใส่ความเร็วเลยขนาดเลยรถกระดาษเขาเจ้าฟ้าวไปต้องดูเนาะทำเวลาคือสมัย Winya เฮ็ดงานขับรถนะครับสมัยเฮ็ดงานขับรถส่งเจ้านายอยู่ในกรุงเทพเนาะก็ว่ามันกรุงเทพแท้ๆดอกชานชานกรุงเทพจักหน่อยไปรับไปส่งเพิ่นเข้าในกรุงเทพแน่สิเว้าเรื่องนึงให้ฟังเจ้านายชวนเข้าไปซื้อของในกรุงเทพ แต่ว่าเจ้านายเสียรถไปเองนะผมบ่ได้ขับเข้าไปดอกบ่เคยเข้าไปจักเทื่อย่านธุรกิจย่านอุปกรณ์ นะหลายๆเนาะ คุณ Winya ซั่นน่ะ ไปกับผมนะเข้าเมืองเข้ากรุงเทพไปซื้อของหน่อยครับตอบรับแบบว่าบ่คิดเลยล่ะเพราะจะเข้ากรุงเทพเนาะครับเนาะ เพิ่นเอารถเบนซ์มันไปเนาะสมัยตะกี้เจ้านายต้องขับเบนซ์แม่นบ่ พอขึ้นเบนซ์เฮาสิไปนั่งข้างหน้ากับเพิ่นก็คิดนะครับ สิไปนั่งเบาะหน้าเคียงกับเพิ่นก็ว่าเฮาไปเทียบ ทันกับไป เพิ่นเนาะ Winya ก็เปิดประตูข้างหลังนั่งปั๊บเลยแหละพี่ญาบ่ฮู้เนาะเพิ่นติดเครื่องไปแล้ว อ่าคุณ Winya ผมเป็นคนขับรถ กลายเป็นคนขับรถโดยไปโดยบรรยายนะนี่ นึกออกได้พี่น้องเอ้ย เข้ามาเจ้านายต้องนั่งเบาะหลังแม่นบ่คนขับรถต้องขับให้เฮานั่งแม่นบ่ ตักทางนี้เจ้าของมานั่งข้างหลังให้ให้เพิ่นเป็น ให้เพิ่นเป็นไอ้คนขับรถให้แม่นพี่น้องโอ้ย คือได้ ก็เลยขอโทษครับ ผมกลัวว่านายจะว่าเอาซะนะ เอ้ย ว่าได้ยังไงคนนั่งรถด้วยกันนะ <laughs> จะกลัวครับพี่น้อง ครับอย่าลืมเด้อคัน เจ้านายเฮาพาเข้าเมืองเข้าหยังเพิ่น ขับให้เฮานี่เฮาจะไปนั่งเบาะหลังจะไปนั่ง รถเบนซ์เพิ่นข้างหลังเพราะว่ามันเป็นการ เป็นเจ้านายเพิ่นทันทีเลยเด้ครับ Winya ก็เลยเป็นความรู้มา บอกพี่น้องนะครับเนาะบอกพี่น้องไป พอได้ฮู้นำกันว่า ความเป็นจริงนะมันก็ต้องเป็นแบบนั้นเนาะครับ ส่วนมากเฮาขับรถส่งเพิ่นเพิ่นสิขึ้นข้างหลังนั่งปั๊บ เพิ่นสินอนสิหยังก็เรื่องของเพิ่นเฮาไปส่งถึงเป้าหมายก็ นายครับถึงแล้วสิเนาะ พอเพิ่นขับให้เจ้าของไปนั่งนี่ติ โอ้ยลืมคิดพ้อพี่น้องคิดบ่ออกดอกบ่ฮู้เนาะครับ มันก็เลยเป็น เรื่องเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ครับเรื่องเล่าให้ฟัง เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะเขาในเขตอ่า ตลาดอุบลรัตน์แล้วเด้อครับเด้อนี่ครับถนนกว้างขวางแล้ว ก็ว่า ได้ยินข่าวมีงบประมาณเข้ามาถนนเส้นนี้ระหว่าง อำเภอน้ำพองมาเขื่อนอุบลรัตน์นี่จะเป็นถนนสี่เลนไปแล้วนะครับพี่น้อง ก็คงจะอย่างนั้นแหละต่อไปนะครับก็จะเริ่ม แล้วล่ะครับ เพราะว่า Winya เคยไป ฟัง หลายๆหน่วยงานเพิ่นมาเว้านะครับ บ่ว่าหน่วยงานใดต่างๆ จะมีการงบประมาณ เซ็นงบประมาณมาแล้วเพื่อสร้างถนนนี้สี่เลน Winya คงจะได้เห็นถนนสี่เลนจาก แยกเขื่อนอุบลรัตน์แยกไฟแดงถนนมิตรภาพเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ คงจะได้เห็นกันนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ครับอ่ะต่อมาบัดนี้ก็สิเลี้ยวออกไปทางซ้ายมือนะครับเนาะ หันตรงไปบนเขาเขื่อนอุบลรัตน์นี่สิเลี้ยวไปทางซ้ายมือพี่ละ นะครับ สิไปธุระนะครับ คน กะเว้าเรื่องนอกเรื่องไปหลายแนวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็พามาติดตามเบิ่งถนนจากบ้าน Winya จากบ้านแท้ๆเลยออกมาในตลาดนะครับ ก็เลยเห็น นะครับก็เลยให้พี่น้องเห็นน้ำว่าออกจากบ้านมาเฮ็ดธุระธุรังหยังนี่ก็สิเห็นน้ำนะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็จะเห็นน้ำกันบรรยากาศ ยามฝนหลังจากฝนตกแล้วหนทางแปลนเออเติร์ด แปลนเหลี่ยมเลยเพราะมันมีคนล้างถนนแต่ว่าขอบขอบเนี่ยอาจจะ <laughs> จักหน่อยนะครับขี่ดินขี่แหน่หลายๆนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าฝนตกล้างถนนออกไป ขอบฟุตบาทข้างฟุตบาทเอ้ยเต็มไปหมดนะครับเนาะ นี่แหละครับ แถวบริเวณอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอำเภออุบลรัตน์นะ ก็ Winya กะ มาเปรียบภาพให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ให้เห็นน้ำกันนะครับ แบบนี้แหละนะครับเนาะ ครับบ่มีอย่างไรดอกเบิ่งหันกะ ขออภัย Winya ติดไฟแดงกะเลยเห็นรถ คนข้ามถนนแล้ว ข้ามไปแล้วไปหยุดชะงักกลางถนนไหมครับก็เลยลุ้นน้ำเข้าเจ้า ว่าเอาไปยังขึ้นจอดกลางถนนสินะครับเนาะ ครับ เอาพี่น้องสำหรับนะครับรบนอหน้าอำเภอแล้วนะครับ Winya สิเข้าไปนี่แหละเขตหน้าอำเภอนี่แหละครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับเจ้านายนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ไปเที่ยวเที่ยวใส่เนาะ